อาการที่เจ็บป่วยเนี่ยนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื้อรังเนี่ยสำคัญอยากให้สังเกตตัวเองนิดนึงเคยเจอคนไข้อ่ะบอกปวดขาเนี่ยปวดทรมานมากเลยไปรักษาทีไรก็ได้แต่ยาแก้ปวดมากินแล้วก็ไม่หายกลางคืนนี่ปวดนอนไม่ได้อ่ะเทยาใส่มือเนี่ยเป็นสิบสิบเม็ดนั่งสั่นอยู่บอกไม่อยากกลืนเพราะว่า
อ๋อครับ ครับ
กินเข้าไปก็รู้ว่าให้โทษแต่ไม่กินก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่กินเข้าไปก็ไม่หายอีกอย่างเงี้ยนะคะอันนี้น่าสงสารมากคนไข้แต่ละเคสมาเล่าให้ฟัง
สำคัญนะครับต้องคอยสังเกตตัวเองไว้ครับอย่าไปปล่อยให้ละเลยร่างกาย
ใช่ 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 ร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างจะออโต้นะคะเขาเนี่ยจะมีการเตือนก่อนบางท่านเนี่ยร่างกายเขาเตือนมาแล้วก็ไม่ได้สังเกตมีอาการเจ็บปวดเรื้อรังปวดแขนปวดขาหน้ากระตุกอะไรอย่างเงี้ยเราดูแลรักษาไว้แต่เนิ่นๆเนี่ยจะดีกว่า
ครับ สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับที่ไลน์ทางการนะครับ at sign D R J A M E
S I D R J A M E นะคะ S I ดรเจมส์ค่ะ
ในไลน์ทางการเนี่ยอย่าลืมใส่แอดเดี๋ยวไปติดคนอื่นตรงนี้สำคัญนะครับ